คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะ เวลา 19:45 นาทีค่ะ ดานะคะอยู่ที่ลานอินเตอร์โซนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้คนค่ะหลั่งไหลมากันที่ลานอินเตอร์โซนแห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างหลังดานี้นะคะ มีงานค่ะ นั่นก็คืองาน Grand Opening ละครเรื่องเหมือนค่ะ ซึ่งเป็นละครของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานี่เองค่ะ ว่าแต่ละครเรื่องนี้นะคะ จะเหมือนหรือไม่เหมือนอะไรยังไง หรือว่าละครเรื่องนี้จะเหมือนกับสิ่งที่ดาและคุณผู้ชมคิดหรือเปล่า เราไปชมภาพบรรยากาศงานในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นงาน Grand Opening เปิดตัวละครเวทีคณะนิติศาสตร์หมายเลข7นะครับชื่อเรื่องว่าเหมือน
และตอนนี้นะครับใครนะฮะอยากจะมาร่วมถ่ายรูปนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับสามารถเชิญได้เลยนะครับ
นะครับชะตาชีวิตเหมือนถูกลิขิตไว้ ก็อยากฝากละครเวทีเรื่องนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆที่ชาว TUTV ทุกคนนะครับ
ที่บริเวณ backdrop นะครับ หรือว่าบริเวณจุดที่นั่งนะครับไปขอร่วมถ่ายรูปกับแขกรับเชิญของเราได้เลยนะครับหรือว่าใครนะฮะที่อยากจะร่วมถ่ายรูปกับนักแสดงของเรานะฮะวันนี้จัดมาจัด
ก็อยากให้มาติดตามชมกัน ราคาแค่ 200 บาทเอง 20 21 22 มีนาคมนี้ที่หอประชุมศรีบูรพาท่าพระจันทร์ครับเจอกันครับ